สวัสดีครับ มาชงชากันนะครับ ดื่มชากันครับ เรามาว่าถึงประเพณีกินผักกันต่อนะครับ ประเพณีกินผักเนี่ยอย่างที่บอก นับ ตามที่มีการบันทึกไว้ ปีนี้เนี่ย เป็นปีที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีของอั้มกะทูแล้วนะครับที่มีการกินผักขึ้นที่ภูเก็ตครับ ทีนี้ตามบันทึกที่ คุณชัยยุทธปิ่นประดับนะครับซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ได้บันทึกไว้เนี่ยนะครับ ในหนังสือบันทึกที่บอกกล่าว เรื่องประเพณีกินเจของจังหวัดภูเก็ตเอ้ของอั้มกะทูเราเนี่ยนะครับ ท่านบอกไว้ ว่า มีคนเนี่ยเดินทางจากกะทูเป็นคนลกเอียงไม่ใช่ลกเอียงครับเป็นคน มณฑลกังไสเนี่ยเดินทางกลับไปมณฑลกังไส ไปนำพิธี กินผักอย่างถูกต้องเนี่ยกลับมาจากมณฑลกังไส มาที่ภูเก็ตนะครับ มาที่อั้มกะทูเนี่ยซึ่งอั้มกะทูก็เป็นแห่งแรกในการกินผักของจังหวัดภูเก็ตครับ ทีนี้ การกินผักเนี่ยนะครับมันมีพิธีกรรมอยู่หลายอย่างในในศาลเจ้านะครับที่อยากจะพูดที่ผมอยากจะพูดก็คืออย่าง พิธีปั้งกุล พิธีโคกุลพิธีซิวกุล พิธี โก้ยโห้ยโก้ยห่าน นะครับ อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความหมายกันอย่างไรบ้าง ในพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากอธิบายไว้ก็คืออย่างพิธีโคกุลน่ะซึ่งหลายท่านอาจจะมองว่ามันไม่ ไม่ค่อยน่า สนใจอะไรมากมายเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งคืออย่างพิธีโคกุลเนี่ยนะครับเป็นการ เลี้ยงอาหารเหล่าทหารแล้ว อย่างนอกจากเป็นการเลี้ยงอาหาร อาหาร กับข้าวกินผักเนี่ยนะครับให้กับเหล่าทหารแล้วเนี่ย ยังเป็นการ เลี้ยง เขาเรียกว่าเลี้ยง เหล่าชายอิ่วด้วยครับคือหมายว่าคนกินผักที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ที่เขาเคยช่วยเหลืออ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ พิธีการไหว้ข้าวไหว้กับข้าว อย่างนี้เนี่ย ถือเป็นการ ระลึกถึงบุญคุณของท่านเหล่านั้นนะครับ ที่ที่ที่ได้สืบสานประเพณีกินผักมาจนถึงลูกหลานทุกวันนี้นะครับ ซึ่ง มนุษย์ทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเราควรมีความ กตัญญูกตเวที การไหว้ท่านนะก็ระลึกเพื่อเป็นการระลึกถึงท่านและก็เป็นการแสดง มุทิตาจิตเป็นการแสดง ความกตัญญูกตเวทีอย่างหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้คือพิธีโคกุนซึ่งผมอยากจะกล่าวถึง นะครับเพื่อว่าให้ คนรุ่นหลังได้รู้จักว่าการมีพิธีเหล่านี้เพื่ออะไรนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันใหม่สวัสดีครับ